สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นข้าวเบื่อนะคะพี่เบื่อพริกลูกหลาน มันต่ำมาสีอ้อม ใส่ขี้เหล็กอ้อมขี้เหล็กเราก็ตำใส่ข้าวเบื่อบ้านเฮานะคะลูกอ้อมแบบโบราณจะกินเด้อ ใส่แบบนี้นะคะทุกคนตำเข้าไปนะคะ สิทำแกงอ้อมขี้เหล็กสิกินลูกหลานพอเราตำได้ที่แล้วนะคะ อันนี้ขี้เหล็กเราต้มไว้แล้วนะคะ ทุกคนเราก็เอาใส่ลงไปเลยนะคะ เนี่ยตำนวดเข้าไปนะคะ ทุกคน เนี่ย ตำเนียนเข้าไปกับ ในพริกในอันนั้นเราเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยตำนวดเนียนเข้าไปเลยลูก เป็นแกงอ้อมขี้เหล็กสุกินแล้วนะคะวันนี้ เนี่ยได้ที่มันลูกหลานแล้วตำนวดเข้าไปซ้ำนี้แล้วก็พอนะคะทุกคน แล้วก็ไปอ้อมเลยนะคะ อันนี้ฉันมาเคี่ยวอันนั้นนะลูกหลาน เนี่ย เคี่ยวเนื้อไก่ก่อนลูก เคี่ยวหลุนเนื้อไก่ก่อนนะคะ ทุกคน เอาไปเป็นเครื่องปรุงมันนะคะ เคี่ยวนี่แหละเคี่ยวใส่ใบมะกรูด เรานะคะทุกคนใบมะกรูดใส่นั่นแหละให้มันมันนะคะ ประมาณทำนี้เราลูกหลานได้ที่มันเนาะ ทีนี้เขาเอายานางเขียวลงไปเลยนะคะ น้ำยานางลงไปเลย นี่อันนี้มันน้ำยานางนะคะ ทุกคนนี่ลงไปเลยนะคะ นี่ เราก็ทำการ เอาอันนั้นลงไปเลยนะคะลูกหลาน <coughs> ขี้เหล็กเราลงไปเลย นี่ ขี้เหล็กเราลงไปเลยนะคะ ทุกคน ที่เราใส่ไว้แล้วนะคะ ลงไปใส่ด้วยกัน แล้วก็อ้อม เข้าไปเคี่ยวเข้าไปนะคะลูกหลาน เคี่ยวเข้าไปแล้วก็กลายเป็นได้อ้อมขี้เหล็ก ของกินเลยนะคะแกงอ้อมเด้อลูกหลาน อ้อมขี้เหล็กนั่นแหละ เคี่ยวได้ที่แล้วนะทุกคนที่นี่ก็ทำการปรุงลงไปเด้อลูกหลาน ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ ทุกคน เคี่ยวเข้าไปได้เรียบร้อยเลยนะคะอันนี้คือน้ำปลาร้าเด้อลูกหลาน ใส่สองอันนะคะ ผงชูรสเรา ใส่ลงไป แล้วคนเข้าไป เราค่อยปีนค่อยคนนะคะทุกคนเคี่ยวเข้าไปเพราะฉะนั้นมันก็ติดหม้อเนาะ เคี่ยวแล้วคนเข้าไปอ้อมเข้าไปเรื่อยๆนะคะลูกหลาน อ้อมเข้าไปเรื่อยๆคนไปด้วยอ้อมไปด้วยนะคะ คนทีแล้วเราก็ใส่นี่ลงไปนะคะ นี่คือกินต้นหอมเราเด้อลูกหลาน ใส่ต้นหอมบัวลงไปนะคะ อันนี้คือยอดผักสะแงงของเราลูกหลาน เคี่ยวเข้าไป วิธีทำกินลูกหลานอ้อมขี้เหล็กนะคะ แกงอ้อมขี้เหล็กแบบบ้าน อีสานบ้านเฮาแบบบ้านนอกเด้อลูกหลานเด้อ กินวิธีทำง่ายๆลูกหลาน เอาทำกินเนาะ ไปกินอ้อมขี้เหล็กเว้ยแบบอ้อมขี้เหล็กแบบบ้านนอกบ้านนอก แบบอีสานบ้านเฮานะลูกมาดูย่าได้นะคะนี่แหละเพิ่นก็จะทำแบบนี้แหละลูกหลาน ทำกินนั่นแหละ เราคอยถ้าให้ดีจะโอ้ยออมเข้าไปสักอันไข่มดแดงลูกเด้อตัวนั้นแซ่บ นะ แล้วก็ค่อยเคี่ยวไปเรื่อยๆลูกจนมันได้ที่มันแหละค่ะ คนลังคนป๊อกเป๊กป๊อกเป๊กป๊อกเป๊ก เคี่ยวแล้วก็ค่อยเคี่ยวค่อยคนเข้าไปเรื่อยๆนะคะลูกหลาน คนเข้าไปเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะลูกหลานปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เคี่ยวได้อีกสักหน่อยก็พอประมาณก็ได้แล้วลูก โหสุดยอดเลยลูกหลาน อืมแซ่บ ลองกินเด้อลูกหลานเด้อแบบอีสานบ้านเฮา ได้ที่มันเลยลูกหลานเลยสับนี้ก็พอนะคะทุกคน ทีนี้ก็โอ้ยสดกิน เอาข้าวเหนียวเราจิ้มต้วยต้วยเข้าไปก็บ่อยแซ่บลูกหลานเอ้ยนี่แหละอ้อมขี้เหล็กนะคะแกงอ้อมขี้เหล็กแบบอีสานบ้านเฮาเด้อลูกหลาน มาดูได้เอาไปทำได้นะคะลูกหลาน ไปทำกินได้นะคะ ก้อยป่านะคะทุกคนก้อยป่าต่อจ้า
อื มอันนี้หอมลูกหลาน
ใส่หอมนะคะใส่หอมกำลังค่อยแล้วมาดูก็ย่างป่ากันต่อกันเลยลูกหลาน อันนี้ก็การย่างป่าก็จะสุกเลยลูกหลานย่างป่าย่างกุ้งแล้วนะคะ ทุกคนเอ๋ยนี่แหละ อ้อยห้อยพร้อมรับประทานนะคะ นี่ย่างเออก้อยป่านะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกหลานทุกคนอันนี้อ้อมขี้เหล็กนะคะอ้อมขี้เหล็กจุดจวดเลยลูกหลาน อันนี้ย่างป่าย่างกุ้งนะคะทุกคนเสร็จแล้วพร้อมรับประทาน เรียบร้อยแล้วนะคะมากินเด้อลูกเด้อ หนูนายหนูนี่ มากินกับแม่นะลูก หนูเอิงวิมลลูกๆหลานๆมาแซ่บๆด้วยกันนะลูกเด้อหลายอย่างอยู่นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทางการลูกหลานมามามา
สวัสดีลูกหลาน กินแกงขี้เหล็ก
แกงขี้เล็กอ้อมขี้เล็กสุกินมานี่
โอ้ ยออมขี้เหล็กกุยๆเลยครับก้อยปลา
อ้อมขี้เล็กไอชิมีก้อยป่าเรานะคะลูกหลาน
คนมักก้อยผู้คนมักก้อยแซ่บเล็กๆอืม
แซ่บ ย่างป่าย่างกุ้งเรามามามาจวดจวดด้วยกันลูก มีแต่ของแซ่บๆอีสานบ้านเฮาลูก ง่าย
ข้าวเหนียวติดมืออืม
ๆด้วยเลยเนี่ยอ้อมขี้เล็กของย่าคักไหมลูก ข้าวเหนียวคุยเลย
เราก็เนาะ ขมบ่พอสะเดาใส่อีก
แซ่บๆเด้อลูกหลาน ย่างกุ้ง ไปวาดมาลูกละ
ลูกกูว่าแบบมันลงเหลี่ยมมาแล้วเสร็จแล้ว
อืมเอาไอ้กี้ อ่ะเลย
มันเหยียบมันพวกไม่พะเนี่ยเยอะจี
ย่างผุดกำลังหวานอยู่
โอ้ ทำเป็นกับลาป่าแล้ว นะเฮ็ดอัน นี่นะหลัก
เคี่ยวเข้าไปนะตุ้ยยักษ์สดก็สด
อื
แล้วนี่ก็ได้
มครับเลย เคยเป็นยวงม้าหน่อยป่ะแบบเป็นแบบนี้ยวงม้าหน่อย <laughs> เป็นตัว อืมสุดยอดเลยเนี่ย
แล้วก็
ครับ สุดยอดเลยว่ะ อืม ได้มาทั้งสองแบบ เอาอย่างนั้นแบบนี้
หวานหวาน
อ่าประมาณสี่มากวนเนี่ย
กิน กิน กินกุ้ง ไม่กินของเอาป่าให้ก็ไม่กิน
กล้วยปลาเลย
อ้าวไอ้เสือจัดไปเลยตัวหนึ่ง ป่าย่างความ เชฟลูกหลาน ย่างหงขี้ตรวจตรวจน้ำมันมันออก คุยกินเพาะซ้อนตักใส่ ปรุงความงามแตกเที่ยวเลย
ตัวนี้ปรุงมัน เรื่องไก่บ้าน เอาไปพูดตัดห้อนไว้มันขึ้นมันจะงาม เล็ก
เนื้อฮ้อนไปแล้วกำลังขึ้นงามงาม โอ้เนื้อหวานนะเอาพอ
สมุนไพรเอากินเลย
เอา
เอาสิ
คนละครึ่ง ครึ่งเอาแล้ว
หวานธรรมดามันเหนียวเดียวนี่แหละ
อืม
สงสัยผมไปตัดจากมั้งเบาลังเลยครับ จากรูบัน คว้างกัน มันน้อยเคยตัดนะ เฮ้ยแล้วมาเขาแล้วมาเราเห็น เห็นบ่สอบจาก ตั้ง ก็ไปตัด พอไปบ้านแฮก็บ่เห็นมันอยู่เฮียน ก็ บึ่นอยู่ เขา นั่งไปบ้านป่า ลองไปท่วงแล้วคุณมันเนาะ
แซ่บๆลูกหลานจวดจวดจวดเด้อ
อืม
ทั้งก้อยทั้งย่างก็
อืม ก็มักจังสิ เจ้าเฮ็ดบ่แซ่บคือบักหน่อย หน่อยเฮ็ดเป็นสุดยอดอื้อ เฮ็ดบ่เดียวผงปุ้ยไว้
คันเส้นเนี่ยแล้วเอาเนื้อผงๆขาวๆ
อืม นี่มัน อยากกินแล้วแล้ว แต่ว่ารสชาติก็ เอาได้แต่ว่า เผ็ดๆเปรี้ยวๆ เกือบอยู่
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกหลานเด้ออยู่ดีแฮงสุขภาพแข็งแรง เอฟ ซี ทุกท่านขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ขอให้รุ่งให้เรืองนะคะ ลูกๆหลานๆขอบคุณมากเด้อเป็นกำลังใจให้ย่า ปู่นะคะ เจริญเจริญลูกหลานทุกทุกคน แคล้วคลาดปลอดภัยทุกลายทางปวงลูกๆหลานๆนะคะ